สวัสดีค่ะ พลังจิตคำทำนายอาจารย์กชกรนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาในหัวข้อ คนที่มีครูบาอาจารย์ เทพ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์จะใช้ไพ่กองนี้นะคะ ในการตรวจเช็คดวงชะตา ให้กับท่านทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอาจารย์นะคะ ให้จ้องไปที่กองไพ่ แล้วก็ทำจิตตั้งจิตให้เป็นสมาธิ แล้วเราก็มาเปิดไพ่อ่านไปพร้อมๆกันค่ะ คลิปที่อาจารย์จัดทำในวันนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะจากพลังงานหน้าไพ่นะคะ คนที่มีครูบาอาจารย์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ขอให้เข้าใจตรงกันเลยนะคะว่า สามารถที่จะเป็นได้ทุกเพศทุกวัย ทุกความรู้ทุกการศึกษา ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะหรือในสถานภาพใดๆก็ตาม เพราะสิ่งที่อาจารย์สื่อให้เนี่ย คือสิ่งที่เป็นความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะคะ เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น จากพลังงานหน้าไพ่นะคะ คนที่มีครูบาอาจารย์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ย จะรักษาและคอยดลบันดาลให้เราทำความดี คอยอำนวยความสำเร็จต่างๆ ให้เกิดขึ้นในชีวิตเรา ซึ่งในอดีตชาติท่านจะเป็นผู้ที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรา ท่านอาจจะเป็นบรรพบุรุษ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ญาติพี่น้อง หรือบริวาร ที่เคยอยู่ร่วมกันมาในชาติก่อนๆ แต่ท่านเหล่านั้นยังไม่ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะคะ ยังคงเสวยผลบุญอยู่ ท่านเหล่านั้นก็มีความห่วงใยเป็นห่วงลูกหลาน ก็คอยจะดลบันดาลสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกคุณทั้งหลาย แล้วก็จะคอย ตักเตือนหากคุณคิดจะทำความไม่ดีความชั่ว จะคอยให้คุณหมั่นสร้างความดี แล้วก็จะคอยร่วมอนุโมทนาในผลบุญกุศลที่คุณได้กระทำลง ที่อาจารย์กล่าวไปข้างต้นนะคะ คือครูบาอาจารย์ เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรคือ ผู้ที่คอยดลบันดาลและก็สร้างอุปสรรคทั้งหลาย ขัดขวางสิ่งต่างๆในชีวิตให้เกิดขึ้นกับตัวเรา เพราะคนหรือกลุ่มนี้นะคะ จะไม่เคยปลดปล่อย แล้วก็ไม่เคยอโหสิกรรม แล้วก็ไม่เคยให้อภัย เขายังคงมีความโกรธ มีความแค้นพยาบาท จ้องที่จะขัดขวางไม่ให้เราพบกับความสุขความเจริญในชีวิต ซึ่งเป็นคนละส่วนกันนะคะ หากเราเป็นคนที่หมั่นกระทำและสร้างความดี รักษาศีลภาวนา ประพฤติตัวดี ทำบุญทำความดี ปฏิบัติธรรม รักษาศีลมากเท่าไหร่ เราก็จะได้พบเจอแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่งาม เราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน การเรียน การความรัก ครอบครัว และในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการ เพราะว่ามีครูบาอาจารย์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกปักรักษา และอำนวยความสำเร็จทั้งหลายให้บังเกิดขึ้น เรามาเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะลักษณะของคนที่มีครูบาอาจารย์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ บางท่านจะมีอาการรู้สึกมึนงงศีรษะ มีอาการปวดหัวข้างเดียวบ่อยๆ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ บางทีก็มีอาการมึนๆงงๆ บางคนก็จะมีความรู้สึกหนักต้นคอ หนักบ่า ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว แล้วก็จะมีความรู้สึกแน่นหน้าอกเป็นๆให้หายบางครั้งนะคะ หรือบางคนก็จะมีอาการหายใจติดขัด หายใจไม่ค่อยอิ่ม คล้ายๆจะเป็นลม คนกลุ่มนี้นะคะไปหาหมอไปพบแพทย์ ก็อาจจะวินิจฉัยเป็นไปตามโรคต่างๆกันไป หรืออาจจะเป็นโรคเครียดสะสม แต่จะเป็นอาการที่เป็นๆให้หายนะคะ ในบางคนนะคะ จะมีความฝันที่แม่นยำ มีลางสังหรณ์ที่ ตรงอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วก็ จะเกิดเหตุการณ์เหมือนเคยได้ยิน ได้ฟัง ได้ทำ หรือได้เห็นมาก่อน มันเป็นความทรงจำเดิมที่ติดตัวเรามานะคะ หรือมีอำนาจให้เราได้ รับรู้ ในบางคนนะคะ ในจะเห็นในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา บางครั้งก็จะมีความฝันแปลกๆ คล้ายความจริงหรือเหมือนความจริงอย่างมาก จนแยกไม่ออกว่าความจริงหรือความฝัน บางคนสามารถรู้เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆล่วงหน้าได้ หรือบางคนก็สามารถนำตัวเลขมาเสี่ยงโชคเสี่ยงทายได้ ในบางครั้งนะคะ ก็จะได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเองเบาๆ เหมือนเสียงกระซิบอยู่ข้างหู หรืออยู่ในหัวของเรานะคะ บางครั้งก็เหมือนตัวเองอ่ะคุยกับตัวเอง มีการโต้ตอบด้วยคำพูดกับตัวเอง บางคนสามารถเห็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองก่อนล่วงหน้า แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆ เหมือนรู้หรือเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า บางท่านนะคะสามารถ อ่านรู้ใจคนความนึกคิดของผู้อื่นได้ ไม่ว่าเขาจะคิดดีคิดไม่ดีกับเรา เขาจะมามีความจริงใจหรือหลอกลวงเรา คุณก็สามารถรับรู้ได้ ด้วย ความ ด้วยญาณของคุณเอง หรือบางทีก็จะได้ยินเสียงคนคุยกันในบ้าน หรือตามสถานที่ต่างๆ หรืออาจจะเป็นเสียงทิพย์ที่คุณได้ยินนะคะ ก็จะมีบางครั้งนะคะที่บางท่านไปตามสถานที่ต่างๆที่ศักดิ์สิทธิ์ วัดวาอารามต่างๆ หรือสถานที่ที่เป็นวัดวาอารามเก่าแก่ คุณ จะรู้สึกเองโดย การสัมผัสที่บุคคลอื่นไม่สามารถสัมผัสได้ เช่น มีความรู้สึกขนลุกขนชัน มีขนลุกขึ้นตามหัวตามตัวตามแขน หรือเย็นวูบวาบไปทั้งตัว หรือในบางครั้งก็จะรู้สึกหวาดกลัวในสถานที่นั้นๆ โดยไม่ทราบสาเหตุ แต่ก็จะมีบางคนนะคะ มีความคุ้นเคยชินในสถานที่นั้นๆ เหมือนเคยได้มาได้เห็น บางคนก็อาจจะมีอาการเวียนหัว คล้ายจะเป็นลม มือเท้าเย็น รู้สึกกับอึดอัดกับสถานที่นั้นๆที่คุณได้เข้าไปนะคะ บางท่านนะคะในการที่สวดมนต์ปฏิบัติธรรม ซึ่งปกติก็จะเป็นภาษาบาลี อยู่ๆก็อาจจะเปลี่ยนภาษาหรือเป็นภาษาอื่นโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ บางคนก็จะมีความรู้สึกว่ามีคนเข้ามาร่วมสวดมนต์กับเราด้วย มีคนมาอยู่รอบๆข้างๆกายเราเป็นจำนวนหลายๆคน หรือบางทีก็จะรู้รับรู้ถึงพลังงานรอบๆตัวเองที่ไม่ปกติ หรือในบางคนนะคะ ตอนกลางคืนก็จะได้ยินเสียงสวดมนต์เป็นภาษาต่างๆกันออกไป หรือเป็นเสียงแว่ว มีเสียงสวดมนต์ตอนกลางคืนกลางดึก ถ้าหากนั่งสมาธินะคะ ก็จะทำให้จิตใจอ่ะนิ่งแล้วก็มั่นคงได้มากขึ้น และสามารถเรียนวิปัสสนากรรมฐานได้อย่างรวดเร็วอย่างเหลือเชื่อ จะเกิดหูทิพย์ตาทิพย์ได้เร็วกว่าคนอื่น สามารถได้ยินได้ฟังได้เห็นในสิ่งที่ผู้อื่นไม่อาจจะเห็นได้สัมผัสได้ แล้วก็จะมีครูบาอาจารย์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสั่งสอนธรรม แล้วก็จะเห็นนิมิตที่แฝงปริศนาธรรม สิ่งต่างๆที่อาจารย์ได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะ จากพลังงานที่อาจารย์สื่อจากหน้าไพ่นะคะ มันอาจจะมีมากกว่านี้ หรือเยอะกว่านี้ แต่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ไม่สามารถที่จะบอกว่าอันนี้คือความจริง อันนี้คือจิตของเราคิดไปเอง อาจารย์อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนี้เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานของบางคนบางท่าน ที่อาจารย์จับต้องได้ ที่อาจารย์สามารถสัมผัสได้ เรามาเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะจากพลังงานหน้าไพ่นะคะ คนที่มีครูบาอาจารย์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ย จะมีนิสัยเฉพาะบุคคลเฉพาะตัวเลยนะคะ จะชอบสร้างบุญกุศล ชอบสร้างคุณงามความดี ชอบเกี่ยวกับการสร้างวัดวาอารามต่างๆ สร้างสร้างโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนสถานที่ปฏิบัติธรรม ชอบในการช่วยเหลือบำรุงทุกข์ร้อนให้แก่ผู้คน บางคนสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ บางคนนะคะชอบบอกบุญให้ร่วมเป็นเจ้าภาพในโอกาสต่างๆ ชอบการสืบสานพระพุทธศาสนา มีจิตใจที่บริสุทธิ์ ชอบทำความดี ในบางคนก็รักสันโดษ มีความยินดีกับผู้อื่น ชักชวนหรือชักนำให้ผู้อื่นทำบุญทำกุศล มุ่งการสะสมในการให้ทานรักษาศีลภาวนา ในกลุ่มนี้นะคะ หวังว่าทำดีจะได้ดี จะได้รับความดีตอบแทน พยายามสร้างเสบียงเสบียงบุญ โดยไม่หวั่นไหวในการบำเพ็ญกุศล มีความเมตตาสงสารปราณีให้แก่ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ มีจิตใจที่ผ่องใสในบุญ ปลื้มใจแล้วก็โสมนัส มีความศรัทธาในธรรม ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ จะชอบสวดมนต์ ไหว้พระ ฟังเทศน์ ฟังธรรม และคนกลุ่มนี้นะคะ จะเจอกัลยาณมิตร คนที่มีบุญสัมพันธ์กัน แล้วก็เข้าอกเข้าใจกัน คอยช่วยเหลือเกื้อกูลค้ำจูน แนะนำแนวทาง จะพูดคุยกันในทิศทางเดียวกัน พูดคุยกันในภาษาเดียวกัน เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ มีอยู่จริงเพียงใด แต่ก็อย่าได้หลงคิดไปว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษ หากตนเป็นคนที่ดี มีศีลธรรมก็เพียงพอ และที่สำคัญไม่ควรนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในการหวังให้เกิดลาภสักการะ และก็ยกตนเองให้ผู้คนกราบไหว้บูชานะคะ แต่หากเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แล้วก็ในการบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ กฎแห่งกรรมนั้นเป็นกฎของธรรมชาตินะคะ ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง ไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสร้างขึ้น ชีวิตของคนเราแต่ละคนจะถูกควบคุมไว้ด้วยกฎแห่งกรรม ที่ไม่มีใครสามารถมาบงการเราได้ ชี้ให้เราทำนู่นทำนี่ได้ ไม่ว่าจะเสื่อมถอย เจริญรุ่งเรือง สุขหรือทุกข์ อายุสั้นหรืออายุยืน ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราเอง เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ท่านเป็นเพียง ผู้ที่ อำนวยพรดลจิตให้เราสร้างความดี ให้เราได้รับผลดีของการกระทำมากยิ่งขึ้นเท่านั้น เมื่อเวลามีความเดือดเนื้อร้อนใจหรือมีเคราะห์กรรม ด้วยอำนาจของท่าน ก็จะสามารถที่จะ ช่วยเราได้ ให้พ้นเคราะห์กรรมเหล่านั้น หรือให้กรรมเหล่านั้นบางเบาลง แล้วก็ให้สมหวังในสิ่งที่เราต้องการแล้วก็ปรารถนา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่บุญที่กรรมที่บารมีของแต่ละคนของแต่ละท่านนะคะ คลิปที่อาจารย์จัดทำในวันนี้นะคะ อาจารย์ขอเน้นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่า บางคน บางท่าน ที่สามารถสัมผัส และก็เข้าถึงได้ ไม่ใช่ทุกคนทุกท่านนะคะ และถ้าหากใครที่สามารถรับรู้สัมผัส หรือมีสิ่ง ที่นอกเหนือจากที่อาจารย์ได้พูดมาข้างต้นนี้นะคะ เข้ามาเม้น ใต้ ข้อความคิดเห็นได้นะคะ เพื่อมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ พลังจิตคำทำนายกับอาจารย์กชกรในหัวข้อวันนี้อาจารย์ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะคะ